ว้าวเล็กๆน่ารักอีกแล้วฮะ อีกหนึ่งต้นฮะ นี่คือแก้วสารพัดนึกนะ ก็ไม้มงคลได้จากป้าหนาอีกแล้วฮะ มีต้นเล็กๆก็เอามา แบ่งปันกันให้น้าเล็กอีกครั้งหนึ่ง เรามีอะไรเราก็จะแบ่งปันกันฮะ เราไม่ต้องซื้อขาย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็มาทำงานนะวันศุกร์ แล้วก็สุขใจจริงๆฮะได้ของฝากจาก เอฟ ซี จากแฟนคลับเรา เพราะว่าเรามีไม้อะไรเราก็จะแบ่งปันกันนะ เนี่ยสวยๆเลยตัวเล็กๆฮะนะ ก็เป็น ลูกมันที่ ขึ้นจาก ต้นแม่ที่ของป้าหนา เดี๋ยวจะดูว่า ต้นเขาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเรา ต้องจับสองมือเดี๋ยว ช้ำ นี่ แกะออกมาแล้ว ได้สองต้นนะได้สองต้น สองต้นสวยๆเลย เนี่ย รับรองไม่ ไม่ตายแน่เพราะว่าอันนี้ เป็นต้นที่เขาเกิดจากไข่ของเขานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไข่ของเขาเนี่ยเป็นเนี่ย ก็เหมือน เหมือนเป็นตุ้ม ที่มีอาหารอยู่พร้อมเพราะฉะนั้นคงไม่ตายแน่ๆนะเนี่ยแล้วมีรากแก้วด้วยนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยมีรากด้วย เดี๋ยวเย็นนี้ก็คงเอาไปปลูกฮะนะ ก็จะได้ เพิ่มปริมาณนะ เรามาลุ้นว่าน้าเล็กจะเลี้ยงได้ ต้นโตต้นสวยต้นใหญ่เหมือน ที่ น้าเล็กมีหรือเปล่านะ นี่แหละความสุขของเราอยู่กับต้นไม้ นะ เขาเรียกว่าการให้นะการให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ยิ่งให้ยิ่งได้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนะน้าเล็กมีอะไรนะน้าเล็กก็แบ่งปันป้าหนานะถามว่าป้าหนามีไหมอันนี้อยากปลูกไหมอ่าถ้าเขาอยากปลูกเราก็ให้นะ ถ้าเขาไม่อยากปลูกเราก็ไม่ให้เพราะว่า เราเป็นคนรักต้นไม้ถ้าให้ในสิ่งที่เขาไม่ต้องการเนี่ย มันก็ ไม่มีค่านะแต่ถ้าให้ในสิ่งที่เขาอยากได้เขาเห็นว่าเขาชอบอะไรเงี้ย เราให้แล้วเรามีความสุข นี่แหละฮะ คือความสุขของคนเรานะการแลกเปลี่ยนการแบ่งปันโอ้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเป็นทองฮะนะ เราก็ได้ไม้สวยๆมาปลูกอีก สุดยอดไหมฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ